สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ ตามนโยบายนะครับว่า เราจะมีการเพิ่มช่องทางในการสื่อสารกัน นอกจากเขียน ความเรียงแล้ว เราก็จะมีการอัดคลิปนะครับ เพื่อที่จะอธิบายความ นะครับ ครั้งต่อต่อไปนี้พยายามจะใช้ iPad มาเขียนภาพอธิบายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะทดลองแล้วครับ แต่ว่าก็เอาจริงนะครับ เรา ออกผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยของบริษัทบวรเวชสมุนไพรก็คือ สองศูนย์หนึ่ง ยารักษากรดไหลย้อน วันนี้ก็เลยจะพูดถึงเรื่องกรดไหลย้อนนะครับ คำนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นคำใหม่ครับ ทุกคนก็ฮิตกันมากนะครับ แล้วก็ถามว่าอาการอย่างนี้ใช่ไหม อาการอย่างนี้ใช่ไหม รักษาอย่างไรนะครับ เราก็มาดูกรอบคิดของหมอแผนไทยนะครับ อาการที่เป็นนะครับ หนึ่ง เลอเปรี้ยวนะครับ มีเปรี้ยวคอนะครับ อึดอัด ไม่เลอ ไม่ผายลม แน่นท้องไปหมดนะครับ แน่นหน้าอก นะครับ แน่นหน้าอกนี่บางคนนี่เยอะเลยนะครับขนาดว่ายืดตัวก็ไม่ได้นะครับ เจ็บ เจ็บแป๊บเลยนะครับ เจ็บเหมือนเข็มแทงเข้าหัวใจ ก็คิดว่าตัวเป็นโรคหัวใจ ก็ไปเข้าอุโมงค์นะครับ ตรวจออกมาก็ไม่เป็น นะครับ หรือว่าจุกคอ ไปส่องกล้องก็ไม่เจอ แต่คล้ายๆกับมีก้อนที่คอเกินไม่ลง แม้แต่น้ำบางคนก็ยังกลืนไม่ได้เลย นะครับ แล้วก็ไอแห้ง นะครับ โดยเฉพาะเวลานอนหรือเวลาตื่นนอนนะครับ ไอนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ มันเป็นอาการ แต่ปัญหาคือว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอน คุณภาพชีวิตจะเสื่อมตอนที่ไม่ได้นอนนี่แหละครับ ตื่นทั้งคืน จะโรยอ่อนเพลียนะครับ ตอนนี้ก็คืออาการที่เป็นนะครับ ส่วนสาเหตุเนี่ยทางหมอแผนไทยนะครับ มันมีหลายคัมภีร์ที่คนพยายามยกมาอธิบาย เช่นธาตุบรรจบนะครับ ชวดาร แต่ผมว่าตรงที่สุดก็คือคัมภีร์กระใสครับ อาการนี้ตัวนี้มันใกล้เคียงกับกระใสทน นะครับ เราไปอ่านดูนะครับ แต่ถ้าอธิบายเป็นภาษาตลาดให้เข้าใจง่ายก็คือไฟธาตุเสื่อม ไฟธาตุเสื่อมเป็นไงครับ ไฟธาตุเสื่อมก็คือ น้ำดีไม่ขม น้ำดีไม่ขม ย่อยอาหารไม่แหลก นะครับ ถ้าย่อยไม่แหลกก็เหมือนเราสมมติว่าเราเอาเส้นบะหมี่เนี่ยนะครับ ไปแช่น้ำสักพักหนึ่งมันจะพองออกมา เราเรียกว่าอืดนั่นนะครับ คืออาการท้องอืด แต่ถ้าเมื่อไหร่ทิ้งไว้อีกสัก สองสาม ชั่วโมงมันเป็นแก๊ส ตอนนี้จะเปลี่ยนจาก อืดที่เป็นเฟ้อคือมีแก๊ส ก็คือเป็นท้องเฟ้อนะครับ นี่ก็เป็น ให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ไฟธาตุเสื่อมเนี่ยเขาว่าไฟธาตุเนี่ยมันไม่มีคำความหมายที่แปลว่าโดยตรง กับแผนปัจจุบันนะครับบางคนก็ไปยกว่าฮอร์โมนจริงฮอร์โมนนี่เป็น subset หนึ่งของไฟธาตุเท่านั้นเองนะครับ น้ำย่อยก็เป็นไฟธาตุ ฮอร์โมนประจำเดือนก็เป็นไฟธาตุฮอร์โมนที่ทำให้แก่เข้าชราก็เป็นไฟธาตุฮอร์โมนที่ทำให้ย่อยอาหารไม่ได้ ชื่อเขาก็เขียนไว้นะครับไฟปรินามัคคี ก็มันเป็นไฟธาตุนะครับ ไฟธาตุเสื่อมเพราะอะไรครับมีอยู่สองสาเหตุใหญ่ๆหนึ่งอายุมาก อายุเกินตั้งแต่สามสิบสองปีต้นไปมีวาตะเป็นเจ้าเรือน นะครับ ก็คือเริ่มกินอะไรก็เริ่มท้องอึดอัดแล้วครับกินอะไรก็ไม่ได้ แล้วก็ถ้าเกิดสี่สิบแปดขึ้นไปเนี่ยจะมีอาการท้องผูกร่วมด้วยนะครับ ท้องผูกเนี่ยทำให้เกิดลมชนิดหนึ่งในลำไส้เรียกว่าลมผ่านไส้ หรือลมในไส้เป็นอันธพาลนะครับเนี่ยครับตอนนี้แหละครับที่สาเหตุทำให้จุกคอแน่นกลืนอาหารไม่ลง คือลมผ่านไส้นั่นเองนะครับ สาเหตุที่สองนอกจากอายุเกินสามสิบสองปีมีวาตะเป็นเจ้าเรือนแล้วนั้นก็ดื่มน้ำเย็นเป็นอาจินครับ คำว่าน้ำเย็นเนี่ยมันมีเข้าใจผิดกันเยอะนะครับ ทุกคนบอกว่าฉันกินน้ำอุณหภูมิห้องไม่เย็นบอกว่าจริงๆสมัยโบราณเลยเนี่ยมันไม่มีน้ำแข็ง ถ้านอกจากน้ำร้อนแล้วนอกจากนั้นเรียกว่าน้ำเย็นทั้งสิ้นนะครับ น้ำที่มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติเช่นว่าน้ำอุ่น หรือร้อนจัดๆก็เรียกว่าน้ำร้อนไอ้อย่างนั้นอ่ะ ไม่ใช่น้ำเย็นแต่นอกนั้นเนี่ยเป็นน้ำเย็นหมดน้ำอุณหภูมิห้องก็เย็นน้ำบ่อก็เย็นน้ำแม่น้ำก็เย็นน้ำโอ่งก็เย็นน้ำอะไรที่นอกเหนือจากน้ำที่มีอุณหภูมิแล้วเรียกน้ำเย็นหมดนะครับ ปัจจุบันมีน้ำแข็ง เลยทุกคนเลยคิดว่าน้ำอุณหภูมิห้องเราไม่เย็นแต่สมัยโบราณเขาเรียกว่าน้ำเย็นนะครับ และที่เย็นกว่าน้ำแข็งก็คือน้ำปั่นนะครับเย็นจี๊ดเข้าสมองเลยนั่นนะครับก็คือ น้ำเย็นแต่นี่ปัจจุบันเนี่ยนิยมกิน น้ำปั่นกันเยอะนะครับทำให้เป็นกรดไหลย้อนตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ก็สองสองอย่างนี้คือสาเหตุ ที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่าเกิดอาหาร ท้องอืดท้องเฟ้อนี่แหละครับไม่ย่อยนี่แหละก็คือสาเหตุหลักคือสองตัวนี้ส่วนอาการเลอเปรี้ยวนั้นมันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับถ้าก่อนสมัยรัชกาลที่ห้าเราเรียกว่ากระสายทน นะครับ อาการอึดอัดในหน้าอกยืดตัวไม่ได้กลืนอาหารไม่ได้ไอ้นั้นมันเป็นอาการ กว้างๆนะครับ แต่นี้ก็คำถามอ่ะรู้แล้วว่าอาการเป็นอย่างนี้ คัมภีร์บอกสาเหตุเป็นอย่างนี้ แล้วถามว่าวิธีรักษาทำยังไง ก็ง่ายที่สุดเลยครับ ไม่ต้องทำอะไร กินแต่น้ำร้อน หายทุกคนแล้วครับ งดน้ำเย็นไปเลย ดื่มแต่น้ำร้อนอย่างเดียวเลย ไม่ใช่น้ำอุ่นด้วยนะครับ น้ำร้อนเลย แบบน้ำร้อนชงชาอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้น เราก็พอสันนิษฐานได้ว่าคนจีนก็เป็นกรดไหลย้อนน้อย ผมก็ขายกรดไหลย้อนในเมืองจีนได้น้อยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้เลยนะครับ ขายได้ แต่น้อย คนจีนไม่นิยมกินน้ำเย็นนะครับ ไม่กินน้ำแข็งด้วย มีแต่คนไทยนี่แหละครับ ที่นิยมกินน้ำแข็ง ผมไปฮาร์บินนะครับ ก็ยังไปขอน้ำแข็งกันอยู่เลยครับ เมื่อเขาหนาวจะตาย <laughs> ก็ยังไปขอน้ำแข็งอยู่ นะครับ ตัวที่สองก็คือ ช่วยย่อยอาหาร พวกที่มีอาหารรสเผ็ดครับ เผ็ดเนี่ยมันเกิดจากธาตุลมบวกอากาศธาตุนะครับ เช่นขิงอย่างเงี้ยครับ หรือกระเพราอย่างเงี้ยครับ มีอะไรครับที่เผ็ดๆมีที่มีน้ำมันหอมระเหยครับ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว อะไรพวกนี้ แต่ทุกคนก็มาขัดแย้งอีกบอกว่าอ้าวมะนาวก็ยิ่งเป็นปวดกระเพาะสิ ถ้าปวดกระเพาะนั้นไม่ใช่กรดไหลย้อนนะครับ ปวดกระเพาะนั้นเขาเรียกว่าแผลในกระเพาะอาหารหรือแผลในลำไส้นะครับ ในลำไส้มันไม่มีอาการปวดเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าในกระเพาะอาหารนี่ปวดปวดมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการรักษาก็คือใช้ สมุนไพรที่มีรสเผ็ด นะครับ เผ็ด แต่ว่าไม่ใช่เผ็ดร้อนอย่างเดียวเลยนะครับ มันก็ต้องมีตัวคุม สมุนไพรไทยเนี่ยมันจะมีตัวรักษา แล้วก็ตัวประกอบ ตัวประกอบเนี่ยถ้าไม่ไม่คุมก็บำรุง มันสองอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ตัวชูรสชูกลิ่นก็คือยาไทยนี่มันยาต้ม กลิ่นก็ไม่ไม่ดี รสชาติก็ไม่ดี กินยาก เขาก็เลยต้องมีตัวปรับรสนะครับ ตัวที่ไปปรับรสเช่นมีอะไรบ้างชะเอม น้ำตาลกรวด อย่างเงี้ยคือตัวปรับรสนะครับ หรือปรับกลิ่น พวกเกสร พวกโกฐเทียน พวกโกฐเทียนไม่ไม่ไม่มีกลิ่นเท่าไหร่ พวกโกฐนะครับ มันก็จะมีกลิ่น หรือสมุนไพรสามเกลอนะครับ ขอนดอกกระลำพักกฤษณา สามตัวนี้เขาเป็นพี่น้องกัน เขาจะมักจะไปเป็นทีมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือกินตัวนี้แหละครับ แต่นี้จังหวะบวรเวชเนี่ยเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ในงาน โอท็อปซิตี้ ปลายปีนะครับ เราก็เอา สองศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็นตำรับเก่าของวัดเขาอ้อนะครับ ตำรับนี้เราก็ได้มาแบบแปลกๆนะครับ คือผมไปเช่าจตุคามสมัยนู้นที่สมัยเรียนนั่นนะครับ แล้วมันเป็นแว่นๆ ผมก็ไม่รู้เขาเรียกอะไรแหละครับ แต่มันใหญ่ๆนะครับ ก็ไม่ไม่มีที่ยังไม่เป็นที่ยมนะครับ ก็มี ที่กุฏิท่านเจ้าอาวาสคือหลวงตากัดนะครับ ผมก็เช่ามาทั้งหมดสามองค์ นะครับ องค์ละห้าร้อยบาท ก็ให้อาจารย์สารไปองค์หนึ่ง ให้เจ้าของร้านมันไก่โกลีที่สงขลาไปองค์หนึ่ง แล้วเก็บไว้เององค์หนึ่งไว้หน้ารถนะครับ แล้วก็ผมบังเอิญติดยาหอม ที่ทำให้แม่เนี่ยให้ถวายท่านเจ้าอาวาสท่านกินแล้วท่านชอบ แล้วว่ากินดีผมก็เลยบดยาแล้วก็ใส่สมัยก่อนเขาเรียกคนใต้เรียกว่ากักนะครับก็คือเป็นหลอดเล็กๆนะครับเท่านี้ ก็ใส่ไปได้เยอะเลยครับเป็นถุงใหญ่ๆก็ไปถวายพระอาจารย์นะครับท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยให้ตำรับยานี้มาโดยไม่ได้เขียนเป็นตำรานะครับท่านบอกให้ผมจด ก็จดมาเราก็ไม่รู้ว่าดีไม่ดีนะครับผมก็มาบด บดแล้วก็แจกพนักงานแต่นั้นยังไม่มีโรงงานนะครับก็แจกพนักงาน พนักงานก็ไปตั้งบนโต๊ะกินข้าวแล้วที่ราชบุรีเนี่ยครับเขามาส่งเครื่องคว้านผมมีอีกธุรกิจหนึ่งนะครับเป็นร้าน ขายอะไหล่จักรยานยนต์นะครับ ก็มีรับคว้านเสื้อด้วยนะครับเขาก็ส่งเครื่องคว้านแล้วคน พนักงานเขาคงจะปวดท้องเลยทุกอย่างนะครับเขาก็เห็นยาตั้งอยู่บนโต๊ะเขาก็เอาไปละลายน้ำกิน เขาหายเขาบอกโอ้โหยานี่ดีมากเลยขอได้ไหม บอกได้มีทำไว้เยอะแยะเลยก็ให้เขาไปนะครับ หรือผมมีร้านอีกร้านหนึ่งเป็นร้านให้บริการอินเทอร์เน็ตที่หน้าสถานีรถไฟมันเป็นตลาดกลางคืนตลาดไม่ใช่โต้รุ่งแล้วครับเป็นตลาดกลางคืน นะครับแม่ค้านี่ก็จะมีปัญหาเรื่อง ปวดท้อง กันมากนะครับ พนักงานผมที่เป็นคนเฝ้าร้านอินเทอร์เน็ตเขาก็บอกเอายาที่ไปกินสิ พอไปกินเขาก็หายกันครับเขาก็มาขอกันเยอะเลยแหละครับเพราะแต่นั้นยังไม่ได้เปิดจำหน่ายนะครับก็ทำแจกอย่างเดียว ก็มีมาขอกันเยอะ ก็หายตั้งแต่แผลกระเพาะอาหารสมานแผลได้นะครับ เลอเปรี้ยวปวดท้องไม่ทราบสาเหตุนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ผมก็อ่างั้นตัวนี้เห็นผลเร็วที่สุดก็เลยเอาไปขายในงานโอท็อปนะครับ ผลปรากฏว่าขายดีมากเลยครับ ขายไม่ทันเลยนะครับต้องบินกลับมาเพื่อผลิตยาส่งรถไฟทุกวันนะครับไม่งั้นไม่ทันพนักงานบอกเกลี้ยงแล้วเกลี้ยงแล้วบอกว่ากำลังเร่งผลิตอยู่นะครับก็ทำส่งไปทุกวัน นี่คือที่มาของยากรดไหลย้อนหรือที่ลูกค้ารีวิวเพื่อนผมนะครับไปเที่ยวอินเดีย ก็พกยากรดไหลย้อนไปเนี่ยสองศูนย์หนึ่งเนี่ยไป นะครับแล้วก็ไม่ถูกกับอาหารอินเดียคือจริงๆถ้าคุณกินคุณต้องกินให้ครบนะครับเพราะมันอาหารคุณเลือกกินไม่ได้นะครับมันจะเป็นตัวแก้กันอยู่ในนั้นนะครับในอาหารอินเดียนี่ก็จะมีตัวหลักมันเขาทำเหมือนทำยาได้เลยแหละครับ แต่นี้เขาเลือกกินบางตัวก็ท้องเสียพอท้องเสียปั๊บเพื่อนผมเขาก็ให้ให้ยาเนี่ยไปกิน นะครับก็หายแล้วทุกคนก็มาขอกันเขาบอกไม่ได้เขาต้องอยู่อีกหลายวันเขาพกพกมาไม่เยอะพกมาแค่ สามสี่ ซองเองเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องสำรองไว้อย่างน้อยสักสองซองหรือซองหนึ่งไม่งั้นเขาเองมีปัญหาจะไม่มียากินนะครับ หรือในการประท้วงที่อยู่หลายๆวันนะครับอาหารมันก็ สุกบ้างดิบบ้างใหม่บ้างเก่าบ้างนะครับ ก็มีอาการเขาเรียก ลามกธาตุนะครับมันคล้ายๆท้องเสียนะครับ ก็เอาไปกินกันแล้วก็มีชื่อเสียงในม็อบนะครับทุกสีเลยนะครับตอนนี้เวลาเขามีปัญหาเขาก็บอกยาตัวนี้กินดีๆเขาก็บอกต่อกัน นี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขา บอกกันนะครับแล้วก็มีเจ้าของบริษัท ที่ ขาส่งนะครับเขารักษากรดไหลย้อนมานานไม่หาย พนักงานเขาบอกว่ามียาตัวนี้ดีสมุนไพร เจ้านายว่าก็เอามากินดูพอกินได้นะครับเขาหายครับ สองคนภรรยาก็มาติดต่อเลยบอกว่าเขาจะไปขาย ผมก็นึกว่าบริษัทเล็กๆโอ้ไปทำมาโอ้โหเป็นบริษัทที่ใหญ่มากเลยนะครับ เขาก็บอกว่าเอาไปขายแล้วเขาก็ขายทุกทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่นะครับ เป็นบริษัทถ้าบอกชื่อไปทุกคนก็รู้จักนะครับ นี่คือประวัติเป็นมาของยากรดไหลย้อนนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์นะครับก็สรุปว่า ให้กินน้ำร้อนเยอะๆอาการกรดไหลย้อนก็แทบจะไม่เป็นนะครับที่มันป่วยก็เพราะอายุมาก แล้วก็ดื่มน้ำเย็นนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ